จากงานวิจัยนะครับจาก ถามเลยบ่ ครับ สำหรับที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นโครงการวิจัยการปลูกป่าปลูกเห็ด นะครับของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับซึ่งเราได้รับการสนับสนุนนะครับงบประมาณในเรื่องของการวิจัยเนี่ยจาก เครือข่ายของสิ่งแวดล้อมของประเทศฮ่องกงนะครับที่มาสนับสนุนในเรื่องของการวิจัยในเรื่องของการปลูกป่าปลูกเห็ดนะครับ โครงการนี้เนี่ยนะจริงๆแล้วนะครับในวัตถุประสงค์องค์การวิจัยของเราก็คือหนึ่งก็คือเราต้องการสร้าง ป่าเพื่อที่จะสร้างความเขียวขจีให้กับโลกนะครับอันนั้นคือสิ่งแรกที่เรามีความต้องการที่อยากจะสร้างป่าเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณออกซิเจนเพื่อที่จะลดภาวะปัญหาในเรื่องของโลกร้อนนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับเราใช้หลักการทางด้านวิทยาศาสตร์ของเรานะครับใส่เข้ามาก็คือผนวกกับในเรื่องของวิถีชีวิตของชุมชนก็คือสร้างป่าแล้วนะเราก็จะได้ประโยชน์จากป่าก็คือสิ่งแรกที่เรานึกถึงก็คือในเรื่องของเห็ดป่านะครับ เราก็มองว่าในเห็ดพวกนี้นะตอนนี้มันเริ่มที่จะหมดออกไปจากป่าแล้วนะ ตอนนี้พี่น้องนะก็ไม่มีป่าแล้วนะครับแล้วเราจะทำยังไงที่จะให้มีป่าแล้วก็มีเห็ดเนี่ยนะครับก็เลยเริ่มจุดประกายตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วเราก็ได้มีการศึกษาวิจัยโดยที่เรา มีการปลูกต้นไม้แล้วก็เชื้อเห็ดเนี่ยไปใส่นะครับปรากฏว่ามันก็ได้ผลจริงๆนะครับ ซาซายไปนะซาซา นะลักษณะของการเกิดนะครับอันนี้คือเห็ดแดงเห็ดน้ำหมากนะครับนะเป็นกลุ่มที่นะเป็นสมุนไพรนะครับเห็ดพวกนี้เป็นยานะครับ ฉะนั้นเรากินเห็ดพวกนี้เป็นประจำก็จะทำให้เรามีสุขภาพดีนะครับนะ นะครับพอเราขับเคลื่อนปุ๊บเนี่ยนะครับใน นักสิ่งแวดล้อมจากประเทศฮ่องกงก็มาให้การสนับสนุนนะโครงการนี้เราเพื่อที่จะขยายเพิ่มปริมาณเนี่ยให้มากขึ้นนะซึ่งนะจากปีหกหนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยเราได้ทำการวิจัยเรื่องนี้นะครับโดยที่เราเลือกพื้นที่เนี่ยนะครับในจังหวัดอุบลเราเนี่ยอยู่ในสามพื้นที่นะครับนะพื้นที่แรกก็คือพื้นที่บ้านโนนงามนะตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวารินนะครับซึ่งก็เป็นชุมชนที่เรามีเครือข่ายพี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจเรื่องนี้แล้วก็ผู้นำชุมชนให้ความสนใจนะครับเราก็เริ่มที่ชุมชนตำบลเมืองศรีไข่นี้นะครับ
ก็ระยะยาวก็คงจะมีป่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็จะมีเห็ด ครับเพราะว่าเผื่อไปข้างหน้าลูกหลานก็จะได้มี ป่าอุดมสมบูรณ์เพราะว่าตรงนี้มันที่แห้งแล้งนะครับหน้าแล้งนี่แล้งมากเลยเพราะว่ากว่าจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยต้องชุมชนต้อง ร่วมมือกันครับ
มีเคยพ่อเคยแม่เคยบอกว่า ไอ้ป่าไม้หรือว่าต้นไม้นี่มันจะเรียกฟ้าเอิ้นฝนหยังเพิ่นว่าจั่งซี้นะก็เลยมีความคิดใจว่า อยากให้มีป่าเกิดขึ้นในในบ้านของเราครับ
พื้นที่ที่สองก็คือที่ยางขี้นกนะครับนะท่านนายกเทียนแผงฤทธิ์เนี่ยท่านก็มีความสนใจแล้วก็ไปขยับขยายในพื้นที่ของยางขี้นกนะครับซึ่งก็มีพื้นที่อยู่สองร้อยไร่แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งก็คือเป็นเครือข่ายของพี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจนะครับก็คืออยู่บ้านตุ ตำบลกาบินอำเภอกุดกระปุ้นจังหวัดอุบลเราเช่นเดียวกันนะครับในพื้นที่ตรงนั้นมีพื้นที่อยู่ประมาณแปดสิบไร่นะครับก็เป็นป่าซึ่งเป็นป่าชุมชนที่มีความแห้งแล้งนะครับนะแล้วเราก็เริ่มที่จะไปศึกษากับความแห้งแล้งของป่านี่แหละนะครับนะปรากฏว่าปีแรกเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นเรื่องที่เราไม่คาดคิดนะว่ามันจะเกิดขึ้นก็คือปีแรกเนี่ยตายทั้งหมดทั้งสามพื้นที่เนาะโดยเฉพาะพื้นที่แรกเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งก็คือเป็นหินลูกรังด้วยนะครับตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเนาะอ่าแล้วก็มีไฟไหม้ด้วยนะครับที่กุดข้าวปุ้นก็เช่นเดียวกันครับก็เจอกับความแห้งแล้งนะครับฉะนั้นเราก็ปรับกระบวนการใหม่นะครับโดยที่เรานะต้องมีน้ำควบคู่ไปด้วยนะครับฉะนั้น เวลาที่เราปลูกเราก็ต้องให้น้ำไปด้วยนะครับมีการดูแลรักษาซึ่งตอนนี้นะครับเริ่ม เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับมีต้นไม้ให้เห็นแล้วก็เริ่มสวยงามนะครับแล้ว ในการดูแลในการรักษาเนี่ยนะครับนะเราก็ตอนที่เราปลูกครั้งแรกเราใส่เชื้อเห็ดไปด้วยนะครับนะซึ่งจากงานวิจัยของเราพบว่านะการที่ต้นไม้มีเชื้อเห็ดกับไม่มีเชื้อเห็ดเนี่ยต้นที่มีเชื้อเห็ดเนี่ยมันจะทนสภาพความแห้งแล้งได้มากกว่าต้นที่ไม่มีเชื้อเห็ด คือหลังจากที่เราเริ่มนะครับตกลงพูดคุยนะครับกับชุมชนแล้วเราก็ลงสู่กระบวนการนะตั้งแต่การเพาะกล้านะครับเพาะกล้าไม้นะครับก็มีการนะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการเพาะกล้าต้นไม้เพื่อที่จะเอาเชื้อเห็ดเนี่ยมาใส่นะครับนะพี่น้องในชุมชนก็เรียนรู้ในเรื่องของการเพาะกล้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเพาะกล้าเสร็จพอต้นไม้เริ่มตั้งตัวได้เราก็เอาเชื้อเห็ดเนี่ยใส่เข้าไปที่โคนต้นไม้นะครับเพื่อที่จะให้เชื้อเห็ดเนี่ยไปอยู่ร่วมกับต้นไม้นะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มไปลงไปปลูกทุกพื้นที่นะครับโดยให้ชุมชนเนี่ยร่วมในเรื่องของการปลูกแล้วก็ให้ชุมชนเนี่ยร่วมในเรื่องการดูแลรักษานะครับเราก็ไปปลูกนะตอนนี้ก็เราก็ปลูกนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็เติมเชื้อเห็ดนะเข้าไปนะครับซึ่งตอนนี้นะพื้นที่นะเกือบนะในส่วนของที่เราศึกษาอยู่เกือบสามร้อยกว่าไร่เนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะเป็นผืนป่าที่เริ่มที่จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็เริ่มที่จะเห็นดอกเห็ดนะครับเกิดขึ้นมากับต้นไม้ที่เราใส่นะลงไปใน ในก้าไม้แล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเห็นผลนะครับ ในช่วงระยะต่อไปเนี่ยนะครับในเนื่องจากว่าโครงการวิจัยของเรามีอยู่สามปีนะครับในการสนับสนุนสามปีทีนี้ก็จะเป็นการส่งมอบต่อให้กับชุมชนในการที่ดูแลนะครับซึ่งนะนักวิจัยเองเราก็จะดูแลร่วมกับพี่น้องชุมชนเนี่ยห่างๆนะครับจะให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาร่วมกันในการที่ดูแลรักษาผืนป่าของชุมชนแล้วก็เก็บประโยชน์นะที่ใช้นะที่ได้จากผืนป่าตรงนี้นะครับว่าเราจะร่วมกันในเรื่องของการที่จะออกแบบในการที่จะเก็บผลผลิตยังไงในการที่จะดูแลต้นไม้ให้เจริญเติบโตเนี่ยยังไงนะครับอันนี้ก็คงจะฝากทางชุมชนนะครับทั้งสามพื้นที่เนี่ยให้ออกแบบแล้วก็วางแผนร่วมกันในการที่จะให้ต้นไม้เจริญเติบโตแล้วก็สร้างปริมาณออกซิเจนให้กับโลกดังที่เรามีเจตนาตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็มีเห็ดนะให้กับชุมชนได้กินนะครับให้ชุมชนมีสุขภาวะที่ดีนะได้กินของเห็ดที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วเราก็ยังสามารถที่จะสร้างเป็นรายได้แล้วก็ให้ชุมชนเนี่ยขายเห็ดนะเพิ่มเติมในเรื่องของการรายได้นะครับแล้วก็จะทำให้เกษตรกรหรือพี่น้องประชาชนที่ร่วมโครงการกับเรานะมีรายได้แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปครับ